สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีกุมภ์นะคะ ในช่วงเดือน มีนาคมนะคะ ท่านใดที่เกิดราศีกุมหรือลัคนาราศีกุมนั้นก็ลองเข้ามาเช็คดวงได้นะคะว่าชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ การพยากรณ์ในที่นี้ก็เน้นทำนายภาพรวม นะคะ เป็นหลักนะคะ ไม่ได้ดูดวงเฉพาะส่วนบุคคลนะคะ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการชมคลิปดูดวงนะคะ ครั้งต่อไปนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ก็เป็น ต้องบอกว่าทั้งเดือนเนี่ยมีนาคมเนี่ยนะคะ ดาวเจ้าเรือนตนุเนี่ยก็ไปอยู่ในภพวินาศไปอยู่ในภพมรณะนะคะ ก็ช่วงนี้ชาวราศีกุมต้องระวังในเรื่องของ ลมเพลมพัดนะคะ ลมเพลมพัดหมายถึงว่ามีโอกาสโดนโดนคุณไสยได้ง่ายนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่ ดวงชะตาของคุณเนี่ยอาจจะจิตอ่อนนะคะ จิตอ่อนได้ง่าย หรือโดนโดนคุณไสยหรือโดนสิ่งไม่ดีเข้าได้ง่ายนะคะ เป็นไปได้เนี่ยชาวราศีกุมคุณต้อง แขวนพระห้อยพระจึงจะดีนะคะ หรือหมั่น หมั่นไหว้พระสวดมนต์เป็นกิจวัตรประจำวันจึงจะดีนะคะ มีโอกาสโดนของโดน ลมเพลมพัดหรือใครคิดไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะนี้หรือเป็นช่วงที่จิตใจอาจจะอ่อนแอนะคะ หรือจิตใจไม่ค่อยมีแรงไม่ค่อยมีกำลังก็ว่าได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะ สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเจ็บป่วยง่ายนะคะ หรือเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆได้ง่ายด้วยเช่นกันนะคะ รวมไปถึงชาวราศีกุมเนี่ยดวงยังบอกอีกว่าช่วงนี้นะคะ ถ้าการแก้เคล็ดดวงเนี่ยเป็นไปได้ให้คุณเดินทางนะคะ เดินทางไปเที่ยวเดินทางไกลบ่อยๆจึงจะดีนะคะ หาเวลาเดินทางหรือเปลี่ยนที่หลับที่นอนจึงจะดีนะคะ หากมีการเปลี่ยนในเรื่องของที่หลับที่นอนหรือเดินทางอะไรเงี้ยไปไปมาๆอย่างเงี้ยจะพอจะแก้เคล็ดดวงชะตานะคะ แล้วก็ ดวงชะตายังบอกอีกว่าเป็นไปได้นะคะ ชาวราศีกุมถ้ามีเวลาว่างควรหาเวลาไปบวชก็ได้นะคะ อาจจะเป็นบวชถือศีลแปดนะคะ บวชสามวัน ห้าวัน เจ็ดวัน แล้วแต่เราสะดวกนะคะ ถ้าท่านใดไม่มีเวลาไม่สะดวกก็สามารถที่จะปฏิบัติธรรมที่บ้านได้ด้วยเช่นกันนะคะ จึงจะดีน่าจะเสริมดวงมากๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ชาวราศีกุมมีโอกาสที่มีโอกาสที่ในเรื่องของแบบโดนลมเพลลมพัดหรือถ้าไปไหนต่างถิ่นแดนไกลแล้วก็แบบยามวิกาลอย่าไปทักอย่าไปท้วงใดๆนะคะ จึงจะดีนะคะ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่าในเรื่องของการเงินการทองนะคะ ชาวราศีกุมนั้นคุณมีโอกาสที่จะมีหัวคิดมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะนำเงินไปต่อยอดนะคะธุรกิจบางอย่างหรือนำเงินไปลงทุนบางอย่าง อาจจะเป็นการเล่นหุ้น หรือนำเงินไปลงกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือคุณมีโอกาสพัฒนาในเรื่องของการหาเงินพัฒนาช่องทางที่มีอยู่เดิมให้มัน เป็นช่องทางในรูปแบบใหม่นะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสปรับเปลี่ยนรูปแบบการหาเงินในรูปแบบใหม่ๆด้วยเช่นกันนะคะ ก็ชาวราศีกุมเนี่ยใดๆก็ตามเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะหนึ่งก็คือจะมีเหตุให้คุณดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับเงินทองเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงิน ก็มีโอกาสได้เงินตามที่คิดตามที่หวังดำเนินการเกี่ยวกับเงินทองอย่างเช่นดำเนินการ เกี่ยวกับธนาคารในเรื่องของการกู้ยืมเงินต่างๆก็มีโอกาสอนุมัติได้เงินแต่ว่าอีกอย่างนึงเนี่ยดวงยังก็ยังบอกว่าชาวราศีกุมคุณมีโอกาสที่จะ มีหัวคิดในการลงทุนมีหัวคิดในการในเรื่องของเอาเงินไปต่อเงินเอาเงินไปลงทุนบางอย่างเงินไปต่อยอดคือเป็นช่วงที่คุณจะไม่เอาเงินนอนไว้เฉยๆ ต้องเอาเงินไปสร้างกำไรไปสร้างเงินเข้ามาจะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะแล้วก็ดวงยังบอกอีกว่า ท่านใดที่มีลูกมีหลานเนี่ยมีโอกาสได้เงินจากลูกจากหลานนะคะลูกหลานในที่นี้หมายถึงบุตรหลานที่เขาสามารถเลี้ยงตัวเองได้แล้วเนี่ยคุณมีโอกาสมีโชคจากบุตรจากหลานเกิดขึ้นจากลูกจากหลานด้วยเช่นกันนะคะส่วนดวงชะตายังบอกอีกว่า เป็นช่วงที่ชาวราศีกุมนั้นในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะมีความคิดที่มันทันสมัยหรือมีความคิดที่มันแปลกแหวกแนวไปกว่าผู้อื่นมีไอเดียปิ๊งไอเดียบางอย่างแล้วก็ทำมันออกมาแล้ว คือเป็นช่วงที่คุณจะมีเหตุให้ต้องมีเรื่องให้คิดให้ปรับเปลี่ยนให้ปรับปรุงในเรื่องของการทำงานในช่องทางการทำมาหากินรวมไปถึงเรื่องเงินเนี่ยมันจะมีเงินในช่องทางอื่นๆเข้ามาเพิ่มถ้ามีช่องทางเดียวก็มีโอกาสมีเงินเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางอะไรเงี้ยมีโอกาสมีรายได้คู่ขนานรายได้มากกว่าหนึ่งทางก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะการเงินการทองเนี่ยก็ยังมีเข้ามายังถือว่าการเงินการทองยังอยู่ในสภาพที่มันคล่องตัวอยู่นะคะจะเป็นในลักษณะนี้หรือมีโอกาสได้ผลประโยชน์บางอย่างเกี่ยวกับการเงินการทองเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะต่อมาดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีกุมคุณต้องระวังมีปัญหากับเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านมีปัญหากับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานญาติมิตรญาติพี่น้องต่างๆให้ระวังในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะมีปัญหากับพวกเขาไม่ทางตรงก็ทางอ้อมจะมีเหตุให้ขัดแย้งกับเขามีเรื่องให้เข้าใจผิดกันสื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะคะสื่อสารอย่างคิดอย่างมีเรื่องให้สื่อสารกันผิด ขัดแย้งกันในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างก็ได้หรือญาติพี่น้องบางคนเจ็บป่วยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือมันมีเหตุให้แบบเพื่อนที่แบบรักมากๆสนิทมากๆอยู่ดีทะเลาะกันแล้วก็ห่างเหินกันไปไม่ติดต่อเลยก็ใดๆก็ตามเรื่องเพื่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนอะไรก็ตามต้องระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งเป็นไปได้ก็อย่าไปไว้ใจใครให้มากอย่าไว้ใจเพื่อนมีเพื่อนให้ให้คบได้เท่าที่คบคบที่จะเป็นจะดีที่สุดนะคะต่อมานะคะในเรื่องของการทำงานต่างๆดาวการงานของคุณนะคะเรื่องงานแน่นอนว่าคุณจะมีปัญหาทางการงานในช่วงเดือนมีนาคมชีวิตจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานเข้ามา งานใดที่ทำอยู่ดำเนินอยู่มีโอกาสได้ หนึ่งเลยมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกระบวนการการทำงานบางอย่าง หรือองค์กรที่คุณทำอยู่มีการเปลี่ยนแปลง มีการย้ายงาน ย้ายสำนักงาน ปรับปรุงองค์กร แล้วก็ทำให้คุณต้องย้ายสำนักงานย้าย ที่ทำงานอะไรเกิดขึ้น ถ้าไม่โยกย้ายเปลี่ยนแปลงใดๆเกี่ยวกับงานงานก็จะมีปัญหาเข้าตามเข้ามา หรืองานยุ่งยากงานจุกจิกงานหนักงานเหนื่อยโดนตำหนิโดนว่าโดนด่าอะไรเงี้ยจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเป็นในทุกรูปแบบเลยคำว่างานมีปัญหา หรือกิจกรรมทางการงานมันอย่างมันมีอุปสรรคมันไม่ราบรื่นมันไม่เป็นไปตามที่คิด นะคะ หรือเรื่องงานบางอย่างเนี่ยมันมีมันผิดนัดผิดนัดหมายงานบางอย่างเนี่ยมันต้องเสร็จให้ทันท่วงทีในเวลานั้น แต่พอถึงเวลากำหนดที่ระยะเวลาจะเสร็จก็ต้องล่าช้าออกไป งานบางงานล่าช้าออกไปนะคะ งานหนักงานเหนื่อยก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ มีศัตรูในที่ทำงานมีเรื่องให้อึดอัดคับแคบใจทางการงานล้วนแล้วแต่ว่าแต่ละคนจะเจออุปสรรคในด้านใดๆของการทำงาน แต่เรื่องงานในช่วงเดือนมีนาคมแน่นอนมีปัญหา มีศัตรู มีคนไม่ชอบ ไม่หวังดี ทำดีไม่ได้ดีแล้วกันนะคะ ในช่วงเดือน เดือนนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องสู้ๆต่อไปเป็นกำลังใจ แต่ถ้ามีเหตุให้คุณได้ย้ายงานเปลี่ยนงานย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานได้เนี่ย จะแก้ดวงชะตาเป็นอย่างมากนะคะ ก็หลักๆแล้วเนี่ยดวงชะตาของชาวราศีกุมก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ เป็นไปได้นะคะ วิธีแก้เคล็ดดวงก็ให้ทำบุญนะคะ หรือปล่อยสิ่งมีชีวิตตักบาตรเนี่ยทำอย่างสม่ำเสมอจะดีนะคะ หรือท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ นุ่นยุวดีได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ